ผู้โดยสารทุกท่านนะครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลง ที่สถานีบ้านโป่งก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถ โปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานี กรุงเทพปลายทางสถานีตรังครับ ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงได้มีโอกาสรับใช้ท่านอีกครับขอบคุณครับ